And I know love is stupid. You see me same way I see you. You can make me smile. I won't let you know. Going on, on and on for you. You come to me. Whew.
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนใช้ทบทวนในการทำแบบฝึกหัด หลังจากเรียนผ่านวิดีโอคอลไลน์นักเรียนสามารถรับชมย้อนหลัง และทำแบบฝึกหัดได้ครบทุกคนค่ะ เรามาลองทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดต่างๆ หลังจากที่นักเรียนเรียนผ่านวิดีโอไลน์กรุ๊ปกันนะคะ
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ป.2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องมาตราตัวสะกด ตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ แผนผังการเรียนรู้ มาตราตัวสะกด มีด้วยกันทั้งหมด 9 มาตรา มาตราแม่กง มาตรากลม มาตราเกย มาตราเกิว มาตรากก มาตรากด มาตรากล มาตรากบ และมาตรากอกาค่ะ คำทุกคำประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ บางคำอาจมีตัวสะกด แต่บางคำก็ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นมาตราตัวสะกดจึงแบ่งเป็น 9 มาตรา ได้แก่ มาตรากง ออกเสียงงอ เป็นตัวสะกด มาตรากลม ออกเสียงมอ เป็นตัวสะกด มาตราเกย ออกเสียงยอ เป็นตัวสะกด มาตราเกิว ออกเสียงวอ เป็นตัวสะกด มาตรากก ออกเสียงกอ เป็นตัวสะกด มาตรากด ออกเสียงดอ เป็นตัวสะกด มาตรากล ออกเสียงนอ เป็นตัวสะกด มาตรากบ ออกเสียงบอ เป็นตัวสะกด มาตรากอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดคือพยัญชนะท้ายคำที่ออกเสียงตามหลังสระ มาตรากอกาหรือแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ประสมสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว คำที่อยู่ในแม่กอกาที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น มะไฟ น้ำพุ กระเช้า คำที่อยู่ในแม่กอกาที่ประสมสระเสียงยาว เช่น เวลา ถั่วพู พ่อ แม่
ต่อไปจะเป็นชุดกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนระบายสีคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ทบทวนกันก่อน มาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด จะมีเฉพาะพยัญชนะต้นผสมกับสระเท่านั้น นักเรียนดูที่ลูกโป่งนะคะคำว่าปูอยู่ในแม่กอกาไหมเอ่ย คำว่าทะเลอยู่ในแม่กอกาไหมคะ ให้นักเรียนระบายสีเฉพาะคำที่อยู่ในแม่กอกาเท่านั้นนะคะ กิจกรรมที่ 3 อยู่ในหน้า 13 ของหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ให้เป็นคำที่มีความหมาย นักเรียนดูคำที่กำหนดให้ก่อนนะคะ เช่นคำที่ 1 เสื้อ นักเรียนจะหาคำมาตราแม่กอกาคำไหนมาเติมลงให้คำนี้มีความหมาย ถ้าเติมคำว่าผ้า จะอ่านว่าเสื้อผ้า ไฟฟ้า ผู้ใหญ่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนลองกลับไปทำแบบฝึกหัดของตัวเองดูได้เลยค่ะ กิจกรรมที่ 4 ในหน้า 13 ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพแล้วอ่านคำ ให้ภาพมา 5 ภาพนะคะ นักเรียนดูภาพแล้วเขียนคำให้ตรงกับภาพตามที่นักเรียนเห็นได้เลยค่ะ กิจกรรมที่ 5 ให้นักเรียนรวบรวมชื่อสัตว์ที่เป็นคำในมาตราแม่กอกา ให้ได้มากที่สุด นักเรียนจะเขียนกี่คำก็ได้นะคะ เช่นคำว่า เต่า ปลาทู กิจกรรมที่ 6 ให้นักเรียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด 5 4 คำนี้ที่กำหนดให้นักเรียนลองคัดลายมือให้สวยงาม แบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ
กิจกรรมสุดท้ายบันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่านและเขียนคำในมาตรากอกาทำให้ฉันเข้าใจว่า นักเรียนดูตามนะคะ มาตราแม่กอกา มีลักษณะคำดังนี้ ลักษณะที่1คือเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนก็เติมคำว่าตัวสะกดลงตรงนี้นะคะ ลักษณะที่2มีทั้งผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว และนักเรียนยกตัวอย่างคำในแม่กอกา2คำนะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจนี้จะอยู่ในหน้า 15 ในแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ
มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตรา และวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับมาตราแม่กอกา ว่ามีเพียงพยัญชนะต้น ผสมกับสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเท่านั้น ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วนักเรียนลองกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดส่งครูกันนะคะ
And I know love is stupid. You see me same way I see you. You can make me smile. I won't let you know. Going on, on and on for you. You come to me. Whew.